โอ้โหสุดยอดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชม กระผมสองคน อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเสียเวลา แวะเข้ามาชมผมสองคนนะครับ ก็
ตำไข่เจียวนะครับ
ไข่ดาว ตำไข่ดาวครับ ไข่ดาวก็ทำง่ายๆนะครับ ทำกินง่ายๆนะครับลองไปทำกินกันดูนะครับ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหนครับเชิญทุกท่านนะครับมารับประทาน นำผม สองคนครับ
บ่าว nonghan ครับหนุ่มไทยใหญ่อีนะ วิตุพาติมูเล่จะป้อเราเล่เอาเชียทีก็อูเราฟูจ้าเล่เล่เชียอูจ้าเล่ดิแกตูจ้าเล่ เฮโกเชียอาเพเต้เล่ อาเพเต้เพออูจ้าเชียก็ลก็สวยเล่ดิแกเล่ก็โอเว เราฟูเล่ดิแกตีจ้าเล่เล่เมย่าเวนบัตตีเล่
แต่บัตที่ ผักกับเราก็มีแตงกะหล่ำ ผักสลัดนิดหน่อยครับ มาครับ
ตาม ไข่ดาว
ไข่ดาวครับ
ตามไข่ดาวนะครับนี่
ทุกท่านครับ มาลองชิม ตำไข่ดาวของผมนะครับสองคน กับ
ตำไข่ดาวกับบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่อีนะครับ
นะครับ
นี่ครับ ผัดสับหลัก กับไข่ดาวนะครับ นี่ครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับบ่าว nonghan หนุ่มไทยใหญ่อี สำหรับบ้านเขางามงามครับ
น้ำมันคนกินเลยครับ อ่า โอ้โห สุดยอดครับ สละเวลาเข้ามาชม คลิป ของผมสองคนนะครับ สำหรับเมนู ตำไข่ดาวนะครับ ลองเราไป ทำกินนะครับ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
ตำไข่ดาวอร่อยนะครับ ต้องใส่ใจเข้าไปด้วยนะครับ ใส่
มันก็ทำได้สารพัดเมนูนะครับ <laughs> อืม
อืม ลองไปทำกินดูนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับ
กินกับกินกิน อืม
ตำไข่ดาวนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับทุกคน ก็อร่อยจัดนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคนไหนชอบชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่พลาดการติดตามก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอยู่ปักหมุดมุนไซนะครับ
ตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ
ตำไข่ดาวนะครับ
ตำไข่ดาวก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมสองคนจะมาทำเมนูอะไรอีกนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้า เสียสละเวลา แวะ มาชมผมสองคนนะครับ ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ สำหรับคลิปไอ้ ตำไข่ดาวก็ ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ